เมื่อวันจันทร์ที่ 4 กรกฎาคม 2559 เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หน่วยนิทราเวชศาสตร์ ภาควิชาอายุรศาสตร์ ร่วมกับแผนกการพยาบาลอายุรกรรม งานบริการพยาบาลคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัย Khon Kaen ได้ร่วมมือกันจัดงานนิทรรศการ บริการวิชาการสู่ชุมชน โครงการนอนดีมีสุข เนื่องในวันศรีนครินทร์ ประจำปี 2559 ณ ห้องประชุมสิริคุณากร 3 ชั้น 2 อาคารสิริคุณากร สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัย Khon Kaen รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยะกุล กล่าวในพิธีเปิดว่าการนอนหลับถือเป็นสภาวะทางธรรมชาติ เพื่อทำให้ร่างกายและอวัยวะต่างๆได้พักผ่อน และร่างกายได้ปรับสมดุลของชีวิต ดังนั้นการนอนหลับจึงมีความสำคัญ นับเป็นปัจจัยพื้นฐานลำดับที่ 5 ของการดำรงชีวิตของมนุษย์ ผู้ป่วยและผู้มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนกรน มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นในหลายรูปแบบอาทิ นอนไม่หลับ หลับยาก ตื่นบ่อย ตื่นกลางดึกแล้วนอนไม่หลับ นอนกรนและที่น่ากลัวคือการหยุดหายใจขณะหลับ ส่วนใหญ่ผู้ป่วยไม่รู้ตัว มีผลทำให้ตื่นบ่อย กรณีในระยะเวลาสั้นๆ เป็นเสี้ยวนาทีที่ทำให้ผู้ป่วยไม่รู้ตัว ส่งผลให้นอนไม่มีคุณภาพ นอนไม่อิ่ม ทำให้ตื่นไม่สดชื่น ง่วงนอนกลางวัน กระทบต่อการดำเนินชีวิต และคุณภาพชีวิตตอนกลางวัน ความจำ การเรียนรู้ การทำงาน อารมณ์ สุขภาพจิตแย่ หงุดหงิดง่าย และตื่นตัวลดลง มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุจากการทำงาน การขับขี่ยานพาหนะบนท้องถนน และอาจเป็นสาเหตุทำให้ต้องไปพึ่งและติดสารเสพติด สารกระตุ้นการหยุดหายใจทำให้ขาดออกซิเจน ส่งผลให้ทุกอวัยวะในร่างกายเสื่อม ร่วงโรยก่อนวัยอันควร นอกจากนั้นยังเป็นสาเหตุของโรคต่างๆ ได้แก่ โรคความดันโลหิตสูง กล้ามเนื้อ หัวใจวายเฉียบพลัน หัวใจเต้นผิดจังหวะ โรคหลอดเลือดในสมอง อัมพฤกษ์อัมพาต สมรรถภาพทางเพศเสื่อม และโรคความจำเสื่อม โดยกิจกรรมในภาคเช้า แพทย์หญิงเบญจมาศอินทรโภคา ผู้เชี่ยวชาญด้านนิทราเวชศาสตร์ ประธานการจัดงาน ได้ให้ความรู้เรื่อง นอนกรนอันตรายแค่ไหน และมีการเสวนาในหัวข้อ เสวนาภาษา CPAP และในช่วงบ่ายได้มีการจัดกิจกรรมไขปัญหาคาใจ ข้อข้องใจเกี่ยวกับ CPAP โดยแพทย์หญิงเบญจมาศอินทรโภคาเป็นวิทยากร เพื่อให้ความรู้ในเรื่องการใช้เครื่องอัดลมแรงดันบวกสำหรับผู้ป่วยโรคนอนกรนหยุดหายใจขณะหลับ และมีการจัดนิทรรศการตามซุ้มวิชาการต่างๆ ได้แก่ ซุ้มคัดกรองโรคและปัญหาของการนอน ซุ้มการวินิจฉัยโรค และการรักษาด้วยอุปกรณ์พิเศษ ซุ้มความรู้เกี่ยวกับการนอน วิจัยการนอน และโรคการนอนกรนและหยุดหายใจ ซุ้มสุขนิสัยการนอนหลับที่ดี ซุ้มการใช้ยาพ่นจมูกที่ถูกวิธี ซุ้มการออกกำลังกายที่เหมาะสม และซุ้มโภชนาบำบัดสำหรับผู้ป่วยโรคอ้วนอีกด้วย